สวัสดีค่ะ ขนมบ้านปลาค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรานำขนมไทย สวยๆ ภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ขนมไทยอร่อยๆมาฝากนะคะ อันนี้เรียกขนมมันสำปะหลังนะคะ หรือขนมมันนะคะ เขาด้วยมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ทึนทึกค่ะ แต่ไม่ขนาดแก่มากนะคะ เพราะเวลาทานจะขยักกากนะคะ ไม่อร่อยนะ อันนี้เป็นมันล้วนๆนะคะ ไม่ผสมแป้งนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกะทิ น้ำตาล เกลือ และก็เนื้อมันของเรานะคะ มันเป็นมันจากสวนขนมบ้านปลานะคะ นุ่มๆเด้งๆอร่อยอย่างนี้ค่ะ มันขนมมันสำปะหลังนะคะ มันจะเริ่มทำได้ต่อเมื่อมีอายุประมาณ แปดเดือนนะคะ หรือ เจ็ดเดือนนิดๆนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นแปดเดือนค่ะ ถึงจะเริ่มขุดเอามาใช้ทำขนมทำขนมต่างๆนะคะ ก็คือมีเพื่อนแบ่งปันส่งมาให้นะคะ ทาง Facebook เนาะ แล้วเรานำมาปลูกนะคะ เขาจะมีอีกพันหนึ่ง อ้อยมันมันมีหลายพันนะคะ มีพันอ่าห้านาที พันอ่ามันสำปะหลังปุยฝ้าย อุ้ยเยอะค่ะ ตอนนี้เยอะมาก ต้องคอยสังเกตนะคะ แล้วก็หานะคะ แต่ละอย่างทำหรืออายุการใช้งานของมันเอามาทำขนมเนื้อสัมผัสจะแตกต่างกันนะคะ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะ แต่ถ้าอ่อนฟเจ็ดเดือนนะคะ ขนมจะนิ่มเละนะคะ ไม่อร่อยค่ะ โอเค โอเค